ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะอ้าวสองอาลานตื่นเต้นใหญ่มีอะไร
ของพี่พลอยใช่ไหม
ผิดหรือเปล่า
มันจะของพวก
ฮะ
เขาจะโทรมาไม่ได้เลยนี่ มันเบอร์เก่าไง
บอก
ใช่
ใคร
ไม่ น้องพลอยแอดมินลูก น้องเปรี้ยวกับแม่
อ่ะลุ้นกันมันคืออะไร ไปรษณีย์มารอบค่ำ
ไอ้พลอย เฮ้ยพอดีเลยอ่ะ
<laughs>
แต่มันเหมือนเซนตี้นะ
มาสิ
มันก็เป็นเซนตี้นั่นแหละ
อ่ะ
อุ้ย
รู้สึกว่าน่าจะแน่นมากเลยนะแม่
หืม
แม่มันแกะยากๆนิดนึง
เออจากใครนะลูกไหน
จาก พี่แสมแพม
อ๋อ จากคุณแซมแพรม
แสมแพรม
แซมแพรม อ่ะ I love you ทมิน
มินพี่พลอยเจาะหัวสวยมากเลยอ่ะ ไม่มี เต้นน้ำนะเห็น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 หัวเจาะหัวของเอ้ยพลอยนะเป็นรูปหัวใจอยู่แต่ เอ้ยมาจากนี่
อะไรมินทำไม เบิ่งบ้านไอแล้วคือคนไม่ได้แห้ง
ว้าวอะไรเนี่ย
โอ้ยอันนี้ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมันจะโดน
เราอย่าเพิ่งนะเพิ่งเดินเดี๋ยวโดนมีด
กล่องลาบูบู
อย่าพึ่งเดี๋ยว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 
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนลูกโอ้มันน่าจะของหลายคนนั่นน่ะ
กล้องสามคนในหนูอ่านชื่อไปแล้ว หน้ากล่องน่ะ
บ่
อุ้ยอะไรอ่ะ
พี่พลอย
อุ้ย
อันนี้ทำ
อันนี้ของ อันนี้ของแม่พี
ฮะ
ทำไปรถได้เลยนะ
อันนี้ของ อันนี้ของ
อันนี้ของแม่พี่เอาไป
อันนี้ของพี่พลอย
จ้า
อันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้ของพี่
อันนี้ของมินน้อย
อันนี้ของพี่พลอย
ว้าว
อีแม่เข้าไปอยู่ในกล่องแล้ว
เออพี่น้อยเข้าไปอยู่ในกล่องส่งไปเลย
ไม่เอาอ่ะ
หนูแกะ หนูแกะของหนูก่อนได้ไหม
<laughs> ได้
แม่ไม่แกะของเรามันด้วย
อ๋อ ของมันค่ะ
นี่แกะของแม่
อ่ะ เดี๋ยวลุ้นของพี่พอก่อนหนูแกะไม่เป็นเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูก
แกะของแม่แอมมินไหม
แกะ
อยากดูของผ้า
ดูสิ
ใช่ไหม
คือผ้าห่ม
ผ้าห่มเอาแอมมินล่ะให้พี่พลอยแกะ
น่าจะพอดีเลย
โอ้
ขอบายหน่อย
อุ้ยแม่นุ่มมาก
ผ้าห่มลาบูบู ผ้าห่มลาบูบูสีน้ำตาล
โอ้ย
อุ้ยพอดีเลย
ได้ห่มไปโรงเรียนเนาะนั่งรถไป
ใช่
ไหนว่าใช่ไหม
หน้าหนาวเราก็ต้องการความอบอุ่น
เอ้ย อ่ะของมินล่ะแกะให้น้องหน่อยลูกแกะให้น้องหน่อยเดี๋ยวพี่พลอยทำให้
ฮะ
มินเมื่อวานไปสนามบินสนุกไหม
บึก
สนุก อุ้ยผ้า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 ห่มผ้าห่มของแม่เอฟของแม่เอฟมินก็ผ้าห่ม
เขา
นั่นกันนะเหมือนกันนั่นแหละไหนไหนดูสิดูสิ อ่ะ อืม
หนูอันนี้เอาไปโรงเรียนได้เลยนะ
ได้เลยค่ะไปห่มที่โรงเรียนได้เลยเพราะว่าผืนมันเล็ก
ไอ้พลอยเล่นเรื่องปูปูไหม
อ่ะมาขอบคุณก่อนขอบคุณคุณอาเขาบอกไปนั่งนั่งกับพี่พลอย
ขอบคุณค่ะคุณอาที่ส่งผ้าห่มมาให้หนู
นั่งกับพี่พลอย คุณอาอะไร
คุณอา
อาแสง
คุณอาจำแจ
พูด
ม
พูดดีๆสิลูก
ดี
พูดชัดๆ
คุณอาจำแพม
อืมไหนหันมาสิหันมาสิเออสีมันกล่องแล้วเนาะของมินน่ะของพี่พลอยก็สีมันกล่องเลย
ๆในกล่องหนูล่ะ
แล้วแน่กล่องลาบูบูก็สีเดียวกันเลย
ลาบาบู
อะ
ยาบูบูดาบู
นุ่มมากเลยนะ
บู
มันนุ่มมาก
เอาคำหน่อย
อ่ะของผม ไหน เอาเอากล่องออกหน่อยสิ
โอ้ย
อ่ะหันมามิน อืมโอ้ย เอออุ่นเลยได้ห่มไปโรงเรียน
ใช่ แล้วก็พอดีเลยมันมันไม่ได้แบบบางเกินแล้วก็ไม่ได้หนาเกินไป
อืม
พอดีพกพา
พอดี พอดีพก
พ่อไปโรงเรียนตอนเช้าหนูไปตั้งแต่
นี่สมุด A B C อะไรอยู่ไหน
หกโมงเลย
ก็ไปอยู่ตรงโต๊ะไหนไอ้มินสิ
แล้วมันก็ มันก็ถือว่าไกลแล้วมันก็หนาวนิดหน่อย
ตรงนี้เหรอ
อ่ะพี่พลอยขอบคุณคุณอาแจมแปมหน่อย
ขอบคุณคุณอาแสมแพมมากๆเลยนะคะ ขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่าขอให้ไม่เจ็บไม่จน
พี่กองให้หน่อย
คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
พี่กองให้หน่อยจะนอนเนี่ย
สิ่งที่สามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะเงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลถึงเศรษฐีร้อยล้านค่ะ
ไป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  อันนั้นหนังสือน้องมินเอามา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพี่ หาสมุด
ค่ะผม
A B C ก่อนเร็ว
เอออ่ะลองท่อง เอ บี ซี เออ
ข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งลง
ว้าว
หนึ่งสองยิ้มมองกล้องไม่ต้องมองที่อื่นมองตรงโทรศัพท์เบ๊ะ ยิ้มสวย
ได้แล้วนี่นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะคุณแสมแพรมด้วยนะคะที่อ่าเมตตาน้องพลอยกับแอดมินนะคะเนาะ ก็ขอบคุณของขวัญปีใหม่ให้กับ แม่พีด้วยนะคะนี
ของไอ้มินอยู่ข้างบน่สุดใช่ไหม
นะคะ
ๆใช่
มานั่งกัน
นี่นะคะก็ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่
นี่เลยค่ะ
ใจดีอีกท่านด้วยนะคะคุณยายนะนะลูก
ใหญ่หนุ้ย
ไหนมันคืออะไรคะข้างใน
เอ้ย
ว้า
ว้าว
เกือบเปิดไม่ได้นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ของเบ๊ะ
โอ้โห ของเล่นมันมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ
พอดีได้เพื่อน
ดูบนพื้นดูตรงพื้นเลยนะคะ
แบ่งเพื่อนๆเล่น
โอ้
โอ้โห พอดีได้แบ่งพี่ต้นน้ำเล่นเลยนี่ของเล่นอันนี้ของฝากจากอุดรนะคะผ่าน แม่น้องประพิงมาให้เนาะ นี่ก็ต้องอ่ะขอบคุณคุณยายนะลูก
ขอบคุณค่ะคุณยายนี
หนุ้ย
คุณยายนุ้ยที่ส่งที่ส่งของเล่นมาให้หนู กับพอพิงน้องหนู กับพี่พลอย
อันนี้ของพี่พลอย
อ๋อพี่พลอยได้อะไร
พี่พลอยได้เป็น
กับเบ๊
ชาดา
มินดูข้างหลัง
เอาน้ำนี่ด้านบน
อันนี้เป็นชุดนอน
มิน มินดูข้างหลังน้องมีก่อน
โอ
อ้ยากลอง
ชุดเนาะ
นั่นน่ะ
ใส่สวยมาก
โอ้ยอยากก็อยากใส่อ่ะ
เออของของอ่ะแบบนั้นเลยบพลอย
แต่มันขับสีผิวนะมันจะทำให้หนูขาวขึ้นหรือเปล่า
เอ้ย
นี่ไงพี่ตุนากระเป๋าพาไปโรงเรียน
ชุดนอนสวยๆ
พาไปกัน
ไปกันเนาะไปเล่นกันไปลูกไป
ดูแม่สวยมากอะไรกันสวยมาก
โอเคเออพอดีเลยเป๊ะเลยเนาะ
ใช่
อืม อันนี้ของฝากจากยายนุ้ยค่ะอันนี้
บ้านแล้วอ่ะ
ขอบคุณยายนุ้ยมากๆเลยนะคะ ขอให้ได้คืนละห้าหมื่นเท่า
แหม
ขอให้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ไปสิ
สิ่งที่สามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหนนี้เศรษฐีได้ล้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออพอดีเป๊ะเลยก็มีชุดของไอ
ใช่
ไอ้พ่อเอ็มมี่ไปเล่นหุ่นจนน่ะ
แอด โอเคจ้ะไปไปเล่นเลยลูก
ไม่อยากวิ่งไปวิ่งมา
ขอไปก่อนแล้วหนูจะใส่
ไปเล่นบ้านพี่ต้นน้ำมาทีนี้
เฮ้ย
แต่ของเล่นนะคะก็ต้องขอบคุณยายนุ้ยด้วยเนาะ แล้วก็คุณแซมแพมด้วยนะคะ สำหรับผ้าห่ม ที่อบอุ่นเนาะแล้วก็เป็นเสื้อ นะคะห้อง ให้น้องแอดมินแต่แอดมินเนี่ยนี่
ใส่ได้ไหม
กางเกงได้
ผ้านุ่มมาก
อืมผ้านุ่มมากเลย
ยืดยืดด้วยนะ
แต่มันก็จะเป็นหนึ่งชุดแหละแต่พอดีมันมันเล็กไป
ไซส์ S
อ่าเสื้อเสื้อนะมันมันเล็กไป
ใช่
มันเป็นชุดเนาะเป็นชุดที่น่ารักกระจุ้งกระจิ้งนะก็เลยอ่ะเอาไว้ให้ผ้าพิงไปเลยเนาะมันมันเล็กไปหน่อย อืมก็นี่กางเกงก็ต้องขอบคุณยายนุ้ยด้วยนะคะแกก็เลือกให้แล้วนะเห็นเห็นไอ้แม่พระพิงบอกว่าอะไรนะ
เสื้อ กางเกง
อ่า
มันใหญ่
ยายนุ้ยเนี่ยเรียกเรียกเลือกให้ถูกแล้ว เบอร์สอง
เบอร์ M เหรอ
<laughs> ไม่ใช่มันมันเป็น
อ้าวอันนี้มันเป็นไซส์ S นะแม่
เฮ้อชุดน่ะชุดน่ะมันจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ยายนุ้ยเนี่ยเลือกให้ถูกแล้วแต่พอดีอ่าแม่น้องพระพิงว่ามันใหญ่ไปแม่ มันใหญ่ไปยายนุ้ยก็เลยบอกเงี้ยแกก็เลยบอกว่าก็เลยเอาเบอร์หนึ่งให้ทีนี้มันเล็กไปก็เลยอ่ะเอาไว้ให้น้องพระพิง
แต่นี่ว่ามัน
ก็ต้องขอบคุณนะคะยายนุ้ยด้วยนะคะ
เล็กขนาดนั้นเลยเหรอเสื้อนะกางเกงยังถือว่าใหญ่นะ
อ่ะนี่นะก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านนะคะขอให้อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเนาะอ่า ปีใหม่นี้ก็ขอให้อ่า ถูกรางวัลที่หนึ่งกัน ขอให้โชคดีนะคะทุกท่านตลอดปี อ่าหกเก้านะแล้วก็ตลอดไปนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันค่ะ